อึ่งครับอึ่งเด้ออึ่งเด้อ มันหนึ่งอึ่งเด้อ ไปกินหนึ่งอึ่งบ่พี่น้อง มา เหลือให้ไปปิ้ง ฝา หนึ่งอึ่งครับ นึ่งอึ่งแซ่บๆ เชิญครับพี่น้อง เคยกินหนึ่งอึ่งปะ ผมก็จะเคยกันนี่นะ มาชิมน้ำกันครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พ่อพี่น้อง ทุกคู่ทุกคนทุกนามครับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่ของช่องวิถีไทบ้านครับ หลังจากที่ ไปไต่อึ่งมานะครับเดี๋ยวก็ได้มาต้มอึ่งนะครับ ผมก็เลยมาหนึ่งอึ่งน้ำพร้อมครับอีกส่วนหนึ่งสิปิ้งเอาครับ ปิ้งกินกับตำส้มยังนี่แหละครับแก้วนี่แหละครับแต่ว่ามื้อนี้ผมขอ กินหนึ่งมื้อก่อน พี่น้องเคยกินหนึ่งอึ่งเทียบปะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมก็เคยกินแต่เกิดได้ยังมากก็ได้ มากินน้ำกันครับ ลองเบิ่งว่ามันเป็นไง ลองดูสิ เปิดเบิ่งจีผูมีหยังบ่ บ่มีจำ เหนียว นุ่ม หอมดี อืมจีโพนมันก็มีแมงแมงอยู่ครับ ผมไม่ได้แบะ ผมจะไม่แกะออก ตัวกันยำได้ ตัวนุ่มดีครับ เนี่ย แกะเอาแต่ คันนี้ไปแกะอันนั้นมันก็ใช้เวลาโดน แมลงเม่าเตรียมเลยครับ เห็นปะ กล่องโฟกัสผมเนี่ย ไม่เอาเตรียมใส่เลย อึ่งหน่อย ระหว่างต้มกับนึ่งไหนมันแซ่บสิ แซ่บคนละแบบครับ เพราะว่า เพราะว่าเนี่ยหนึ่งในสดน้ำ หนึ่งไม่ได้สดน้ำ เหนียวดี เหนียวมากมากนี่ นี่ขี้โพนมั้งครับ <laughs> ยังเมาเตรียมเลยครับ เดี๋ยวผมแกะมึง เดี๋ยวผมลองกินอีกคำอยู่ มันจะเป็นไง ครับ ผมสังเกตแล้วมันก็เรียกกินแต่แมงเม่าดิครับ มันยังอื่นไม่ค่อยกินตัวไหน นี่ตั้งตัวนี้ก็ยังกับเพาะมันมีอย่างนี้ จะไม่ไกลอยู่วะ นี่เห็น ผมอยากใส่เขายำนี้อิ่ม เพราะว่าผมจะไปต่ออยู่ <laughs> มันท่านในคำครับ ถ้ากินข้าวเพิ่มมันกินน้ำไม่ได้ครับ อืม หนึ่งดีๆ นี่ทอดกรอบไปแน่นอน บ้า เห็นไหมครับ วิ่งผมแง่ไข่มดแดง ครับเรียบได้แล้วครับ มดแดงมาน้ำกัดผมเนี่ยว่าผมนี่หันหลังหันหน้าอยู่นี่ พอดีมีมดแดงอยู่แถวบ้านนี่แหละครับ มันติดปลาครับ ปลากับธรรมชาติอยู่บ่ได้ใส่สารเคมีมดแดงไม่มีครับ นี่แบบธรรมชาติ ใส่เบอร์ตัวได้ตัวนี้เบิ่งเบิ่งแล้วบ่มีบ่น่าจะมีแมงเม่า อืม ทำมึงทองก่อน อืมบ่มีนี่หยังใส่เลย ว่าเบียร์หอฉี่ หอทอง อืม ขออีกเป็กก่อนครับ มดแดงกัดคอครับ อีสานมันห้องชีแหละครับเรื่องผมกับ เย้าตามผมหมดทุกอย่างเลยครับเด้อ <laughs> กล้องผมก็จะหมูบใส่มันต่ำไหมครับ จึกเข้าไป อืม มันมีอย่างตัวนี้คำเมืองทองครับ อืม อืมตัวนี้จ้อย มันมีอย่างดอกตัวจ้อยเนี่ย มันใส่กัน ว่ามันดีจ้ะล่ะ มันคือมันดีแท้ นี่ไหม อืม โอ้ย มีเขาจำเนี่ย เขาว่านั่นหนึ่งครับไม่ยังดอก อืม ทั้งกินเขามันจะไปกินอย่างอื่นมาได้อีก หมูแดงกัดผมครับ เห็นปะ ตุ้มหอยคั้นเลยครับเนี่ย ครับ ไปบ้านป่ามา ที่บ้านป่าที่ ที่ลงให้พี่น้องเบิ่งกันเลยครับ วิถีไทยบ้านอีสานครับ อ่าบ้านนอกบ้านนาครับบ้านโคกครับ ผมก็ยังซี่แหละครับ อืม อยู่กินกับทีมงานบ้านๆครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหาเพิ่น แต่ว่าไปมาแล้วล่ะครับ แต่ว่า บ่ได้ไปเฮ็ดรายการกินครับ ผมก็อยากกินแบบผู้เดียวบ้างกับหมู่บ้างครับ ครับ พา พี่น้อง เอฟ ซี ไปหันไปนี่น้ำเนี่ยครับ อย่าอยู่แต่หม่องเดียวหลาย นะครับ อืมเดี๋ยวมันเจ๊งกันก่อน เหนียวตุยตุยเลยครับ อึ่งยางอึ่งเหนียวครับ เอากินหอดแมงเมาหลุดห้อง มันเป็นตัวเลยครับ ตัวใดกระเพาะมันสีตุงๆเนี่ยมันน่าจะมีอัน อันนั้นเนี่ย มันน่าจะมีอัน ไอ้แมงเม่าในท้องมันครับกับแมงครับ ดีที่สุดคือต้มครับ เพราะว่าต้มแล้วนี่มันมันมันไม่ออกครับ เขามาสดน้ำมันสิแซ่บ ครับ ได้เข้ามาแล้วครับนี่ครับ หอนๆเลยครับอืมเห็นไหม ครับ ผมว่าอยากกินข้าวจะคำหนึ่ง นะครับ โอ้หอนคัก หอนคักเป็นเขาอยู่ละ <laughs> อะไรล่ะตัวที่กินนะ นี่ครับ ใส่เลยครับ คำหนึ่ง หอมหินเด้ อืมอันนี้ไข่ครับ มีไข่นิดนึงครับ อ่า มีไข่หน่อยๆเล็กๆนะครับ อึ่ง อึ่งสาวสำน้อย เสียบแล้วครับ เดี๋ยวอีกคำกัน ก่อนลาพี่น้องครับผมกับทักทายพี่น้อง ไปตาม ความเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ อันไข่นี่ว่ามัน อันนี้มันเนี่ยครับว่ามันไข่มันเนี่ยครับอันนี้คือมันกินยังเมาหลายครับ อย่างครับเห็นปะ ขี้โพดมันครับอืม อืม กินเนื้อตัวมันครับมันนี่ครับนะครับ แซ่บแล้วครับ <laughs> สุดยอดครับมื้อนี้ก็จะ คุยกันนะครับผมก็จะไปคุยกับท่านเบิด สำหรับทีมงานบ่าวจาหรือว่าใช้นั่นผมก็จะให้เพิ่นออกเล่นน้ำเรื่อยๆครับผมบ่ออกผู้เดียวดอกครับ ผมอยากให้พี่น้องรู้จักผู้นั้นผู้นี้นำครับ ว่าชีวิตผมเป็นไหนครับ ไปเพราะมันเนี่ยครับ หาอยู่หากินหาลอง หาหมู่หาพวกครับ อย่าอยู่แต่ผู้เดียวครับนี่เป็นโรคประสาท ครับ เอาครับหักกันไว้ดีกว่าทั้งกัน เงินทองมีแบ่งปันกันใช้ครับ ว่าแต่ตอนนี้ผมขาดแล้วขอยืมจักไอ้พันเนี่ย ได้บ่เออ เอาครับเว้าเรียนเว้าหยอกกันครับเอาขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เบิ่ง ทุกเสียงทุกสายทุกคนครับ อ่าผมก็บ่มีหยังหลายหรอกครับเบิ่งผมก็ถือว่าบันเทิงครับ อย่าซีเรียสผมก็บ่แม่นพวก อ่าก้าวร้าวหรอกครับแต่ว่า ก็มักโลกอิสระส่วนตัวครับบ่ชอบบังคับครับอย่าบังคับกันครับ เพราะทุกคนมี limit ครับเอาครับสำหรับมื้อนี้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขในการรับชม ผมบ่าวจา กับทีมงานเอาไม่ใช่ละ <laughs> เอาครับบ่เรียนเนาะครับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับเจอไหมครับผม ต้องหยีคำกันนะ ปวดตัวบ่ายนะ